ขึ้นมาหน่อยทุกคนจะนั่งพักตรงจุดตรงนี้ อะไรวะ
เจ้าผิด
เฮ้ย
เจ้าผิดไหม
ใครครับเนี่ยมากับองครักษ์ด้วย
ข้าจำปีเอง
แม่จำปีทุกคนแม่จำปีมา
ไม่ถูกแน่
ครับ
ไปนี่มึงค่ะ อยากเจอลูกสาวจะแย่อยู่แล้ว
ได้ครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วครับถ้าเราเดินทางลงไปตรงนี้ก็ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งก็จะถึงครับ
แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่คนเดียวล่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมจะขึ้นไปที่ที่หนึ่งนะ ซึ่งเป็น ที่บนหน้าผาสูงนะ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ย ผมเคยไปมารอบหนึ่งละ ก็วันนี้เนี่ยผมจะกลับไปที่นั่นนะ เพื่อไปดูว่า มันมีอะไรเกิดขึ้นที่นั่นอีกหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นที่ของ คนป่าเผ่าหน้าแดงนะ ซึ่ง ที่ตรงนั้นเนี่ยเราเองก็ไม่ได้ไปค่อนข้างที่จะนานละ ก็วันนี้เนี่ยจะกลับไปเยี่ยมเขานะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ ไม่ได้ไปหาพวกเขานานนะทุกคน ก็ทุกคนครับ ผมต้องขออภัยในการพูดของผมด้วยนะ ผมเนี่ยจู่ๆก็เป็นหวัดขึ้นมาเลยนะ มาทุกคนก็ ฝากพี่ๆทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ และฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเริ่มเดินทางกันเลย ผมจะถ่ายอีกทีก็ต่อเมื่อผมไปถึงทางเข้า ที่ต้องขึ้นผานะทุกคนไป แล้วตอนเนี้ยที่ผมอยู่ ตรงจุดๆเนี่ย เต็มไปด้วยเห็ดนะเห็ดเมาทั้งนั้นเลยทุกคนกำลังออกเยอะเลย ผมนะถ้าคิดว่าเป็นเห็ดโคนเนี่ยก็คงจะดีนะ ได้เก็บกินกันไปฝากคนป่าเผาหน้าแดงด้วยนะไปทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยไปทุกคน ทุกคนครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนว่า ผมได้เห็นกับหน่อไม้แล้วนะ ซึ่งหน่อไม้กำลังจะออกแล้วนะช่วงนี้ หลังจากที่ฝนตกมาได้สักพัก แล้วก็แดดออกอย่างเงี้ย มันทำให้หน่อไม้เนี่ยออกไวขึ้นนะทุกคนเนี่ย เยอะแยะ หัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยใช่ไหม ไปทุกคน เดี๋ยวว่าเอนดูโรก็ขึ้นเขานะทุกคน ไป ผมจะค่อยกลับมาหักไปกินนะ ตอนที่ผมเนี่ยกลับบ้านดีกว่า ถ้าผมเอาไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะเกะกะผมนะ อยู่ใกล้ๆนะ ตรงนี้ไม่ไกลเท่าไหร่ มีตั้งประมาณ 4-5 หัวได้นะ ทุกคน เยอะมากต่อกอนี้ ไป นี่ก็กำลังแตกเลยนะ พวกนี้เนี่ยจะไปตามพื้นเนี่ย เยอะแยะเลยนะทุกคน มาครับทุกคน ตอนนี้เนี่ย ผมมาถึงทางที่จะขึ้นไปที่หน้าผานั้นแล้วนะ ทุกคนดูดิ ตอนเนี้ยผมก็อยู่บนภูเขาอีกลูกหนึ่งก็ว่าได้นะ เพราะว่าทางข้างล่างเนี่ยที่ผมอยู่นะตอนนี้ลงไปเนี่ยเป็นเหวเลยนะ เป็นหน้าผาค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยเจอไหม อยู่ทางที่ต้องไปฝั่งเนี่ยเจอไหม ทางเล็กๆนะทุกคน ทางไม่ใหญ่มาก เป็นทางรอยเท้าเดินนะ ผมเนี่ยมาถึงก็ขอนั่งพักไปสักครู่หนึ่งก่อนนะ เพราะว่ากว่าจะมาถึงจุดตรงนี้ได้เนี่ยใช้เวลานานมาก ฟังจากเสียงผมกับบวกที่เสียงผมเป็นหวัดอย่างเงี้ย แล้วบวกอะที่ต้องเดินขึ้นมาเหนื่อยๆเนี่ยมันแรงมันแทบจะพูดยังไม่มีเลยนะทุกคน ไปไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อละ เพราะว่าผมเองเนี่ยได้มานั่งพักตรงนี้สักพักใหญ่ๆละ ก็เลยเปิดคลิปต่อนะ เพราะว่าถ้ามาถึงมาเปิดเนี่ยผมคงจะไม่ไหว ก็เลยขอพักเหนื่อยให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็มาเปิดนะ ไปทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางต่อดีกว่า ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคน ไป ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆทุกคนให้กำลังใจผมนะ ไปครับทุกคน เดินทางกัน ไป ไปทุกคน ตอนนี้ก็เดินเข้ามาแล้วนะ ก็ดูจากสภาพทางเดินเนี่ยนะ น่าจะรกอยู่พอสมควรดูดิข้างบนเนี่ย เห็ดไม้เนี่ยเกาะเต็มไปหมดเลยนะ ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตสักครู่หนึ่งนะทุกคน เพราะว่ามันขึ้นตามไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะ มาทุกคน ผมเองก็ผ่านจุดที่เป็นเห็ดที่มันขึ้นตามต้นไม้ไปละ ตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาจุดบริเวณนี้แล้วนะ ซึ่งอยากจะบอกตอนนี้ว่ามันค่อนข้างที่จะรกเลยนะทุกคน เจอไหมเนี่ย และยุงค่อนข้างที่จะเยอะจัดๆเลยนะ ช่วงนี้ก็เห็ดเมาขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคน เห็ดโคนก็ออกแล้วนะทุกคน แต่หาค่อนข้างยากนิดนึง ดูทางเดินดิทุกคน ต้องขึ้นเนินอย่างเงี้ย เจอไหม นี่สูงนะทุกคน ไม่ใช่ไม่สูง ดูทางทุกคนที่ผมมา เจอไหม เนี่ยสูงนะ แดดก็เริ่มออกแล้วนะทุกคน แดดออกละ โอ้ สูง เดินทางไปอีกไกลเลยทุกคน เจอทางข้างหน้านู้นไหมทุกคน เนี่ยทางที่ผมต้องไปนะ ข้างล่างผมเนี่ยเป็นหน้าผาหมดเลยนะทุกคน เจอไหม ข้างล่างนู้นก็เป็นหน้าผานะ หน้าผานะ ทุกคนเดี๋ยวผมจะขอหาจุดนั่งพักก่อนสักจุดหนึ่งนะแล้วก็จะเดินทางต่อ ก็อย่างที่ผมบอกนะ กว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ยเดินทางค่อนข้างที่จะไกล ไกลมากๆ ทุกคนเห็นยุงไหมเนี่ย เสี่ยงกับอันตรายด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นที่โล่งหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวผมขอพักตรงนี้สักครู่นึงก่อน เดี๋ยวเดินทางต่อจะถ่ายให้ดูนะ มาครับทุกคน ช่วงที่ผมกำลังจะเดินทางต่อเนี่ยผมกลับเจอปีกของนกตัวอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนเนี่ยเจอไหม สักครู่นะ มันไม่โฟกัสนะทุกคน ปีกนกตัวอะไรไม่รู้นะทุกคน เจอไหม ทุกคนก็คอมเมนต์บอกได้นะว่ามันเป็น ปีกนกของตัวนกอะไรนะ เดี๋ยวผมจะปักไว้ตรงนี้นะ ไป เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางต่อกันดีกว่านะ ไป ทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่า ผมเจอหน้าผาหินค่อนข้างที่จะ เยอะนะเพราะว่า เหมือนต้องขึ้นเนินแล้วนะตอนนี้ก็เลยอัปเดตให้ดูทุกคน เดี๋ยวผมหาเลาะขึ้นข้างๆดีกว่านะทุกคนเพื่อที่จะ สะดวกกว่าไม่ลื่นนะ ดูดิทุกคน ทาง เนินที่เราต้อง เดินขึ้นไปนะ ทีนี้ผมก็ ต้องใช้ตัวช่วยนะ ในการจับไม้ไผ่ เพื่อที่จะพยุงตัวผมไม่ให้ผมเนี่ยลื่นนะ ดูฝั่งนู้นนี่ทุกคน เสียงนกก็ ร้องเพราะนะ เพราะมากๆ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยบรรยากาศค่อนข้างที่จะ ดีมากเลยนะทุกคน เดินต่อ เดี๋ยวขอนั่งพักตรงนี้ก่อนทุกคน เดี๋ยวเจอไหม ทางที่ผมต้องเดินต่อเนี่ย ทางนี้เลยนะทุกคน เจอใช่ไหม ไกลขนาดไหน นะไป กระเป๋าเนี่ยก็เลอะมากเลยนะทุกคน สบายขึ้นมาหน่อยทุกคนจะนั่งพักตรงจุดตรงนี้ ทุกคนเดี๋ยวผมขอพักอะไรเรียบร้อยก่อน เดินทางอีกทีจะอัปเดตนะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วขอ ไม่แน่อาจจะหลับตรงนี้สักตื่นหนึ่งก่อน ให้หลับสักตื่นหนึ่ง ก็จะเดินทางต่อ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เกิดอาการล้ามากเลยนะ ช่วงที่มาเนี่ยปีนเขาอย่างเดียวเลยทุกคน ไม่มีช่วงที่เดินลาดๆแบบเรียบๆสม่ำเสมอกันเลยนะ ไป ก็ ต้องทำอย่างที่ผมพูดนะทุกคน ถ้าไม่ได้อย่างนั้นเนี่ย ผมเองก็จะไม่มีแรงเดินทางไปต่อนะ ไปทุกคน ทุกคนครับ ผมเองเนี่ย อยากจะบอกทุกคนว่าช่วงที่ผมเดินทางมา ผมเนี่ยได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ คุยกันมาตลอดเส้นทางเลย ผมก็เลยหยุดชะงักก่อน เดี๋ยวผมจะเฝ้าสังเกตนะว่ามันเป็นเสียงอะไร ทุกคนได้ยินไหม แต่หูผมเนี่ยได้ยินอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ผมไม่รู้ว่าเสียงดังมาจากข้างล่างนี่หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ใครวะ
เจ้าผิด
เฮ้ย
เจ้าผิดไหม
ใครครับเนี่ย มากับองครักษ์ด้วย
ข้าจำปีเอง
แม่จำปี ทุกคน แม่จำปีมา อ๋อ
ไอ้กิจ
ครับท่านองครักษ์
เจ้า ได้ไปเยี่ยมหา น้องจำปาบ้างหรือเปล่า
ไปมาแล้วครับ
ตอนนี้ข้าค่อนข้างจะเป็นห่วงลูกสาวเขา
ตอนนี้ลูกสาวข้าเป็นยังไงบ้าง
แม่จำปีไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้ น้องจำปาเนี่ยอยู่กับพ่อของเขาแบบ มีคนดูแลแล้วครับ
พ่อแท้ๆของเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหน
เขาอยู่ที่เมืองของเขาครับ ที่เมืองลับแลนั่นแหละครับ แต่เป็นในชุมชนในหมู่บ้านครับ
ข้าเป็นห่วงลูกสาวข้า
ครับ
แล้วเจ้า ไปดูแลนางบ้างไหม
ไปมาแล้วครับ เชิญนั่งพักตรงนี้ก่อนครับ แม่จำปีกับท่านองครักษ์เชิญตรงนี้ก่อนครับ ทุกคน เดี๋ยว ผมนั่งคุยกับแม่จำปีก่อนนะ เพราะว่าแม่จำปีก็เดินทางมา จะไปหาลูกสาวหรือเปล่า ก็เลยเจอผม นะ ไปทุกคนจะตั้งกล้องคุยกับเขากันก่อน ทุกคน ครับ นี่จะไปเยี่ยมหาน้องจำปาใช่ไหมครับท่านแม่จำปี
ใช่ ข้าจะไปหาลูกสาวข้า
อยู่ที่ไหนพวกข้ายังไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหน
อยู่ในเมืองไอ้หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านสายหมอกครับ ว่า
เจ้าพาพวกข้าไปได้ไหมล่ะ
ได้ครับ
ข้าคงไปไม่ถูกแน่
ครับ
ไอ้นี่ของข้า อยากเจอลูกสาวจะแย่อยู่แล้ว
ได้ครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วครับถ้าเราเดินทางลงไปตรงนี้ก็ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งก็จะถึงครับ
แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่คนเดียวล่ะ
พอดีผมจะขึ้นไป ที่คนป่าครับที่เผ่าคนป่า
เขาหน้าแดงหรือ
ใช่ครับ องครักษ์รู้จักด้วยเหรอครับ
พวกข้าเคยเจอตอนลาดตระเวน
อืม
พวกเขาอยู่แห่งสันติไม่วุ่นวายกับใคร แต่มิบังอาจอย่าบังอาจไปทำเขาก่อนล่ะ
อ๋อครับ
เจ้าอาจไม่ได้กลับบ้านอีกแน่
เดี๋ยวทุกคน หลังจากนั่งคุยนั่งพัก อะไรเสร็จตรงนี้เนี่ยผมจะพาแม่จำปีกับองครักษ์เนี่ยไปที่หมู่บ้านใส่หมอกนะ ว่า น้องจำปากับลุงมั่นก็น่าจะอาศัยอยู่ที่นั่นนะ
องครักษ์
ครับนายหญิง
เดี๋ยวพา องค์ชายกิจไปหาลูกสาวข้า
ได้ครับ ไปกันตอนไหนชายกิจ
เดี๋ยว ท่านหายเหนื่อยยังครับองครักษ์
ข้าไม่เหนื่อยหรอก
ถ้าไม่เหนื่อยเดี๋ยวผมก็จะพาไปเลย แล้วท่านแม่นี่ไปไหวใช่ไหมครับแม่จำปี
ไหวจ้ะ
โอเคนะทุกคน เดี๋ยวผมเองจะพาองครักษ์กับแม่จำปีไปหาน้องจำปาแล้วทุกคนไปเดี๋ยวเดินทางกัน
ฉันกับนายหญิง ทางไหนชายกิจ
เส้นทางข้างล่างนี่เลยครับ ไปทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ย จะพาแม่จำปีกับองครักษ์เนี่ยไปที่หมู่บ้านสายหมอกกันก่อนนะ ไปทุกคนก็เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะคลิปที่ผมเนี่ย พา องครักษ์กับ ท่านแม่จำปีเนี่ยไปเจอน้องจำปาที่หมู่บ้านสายหมอกไปทุกคนไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ